สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำตอกอีกแล้วนะครับผม ชุดนี้จะเป็นชุดตอกติวนะครับนี่ เป็นติวไม้ไผ่ ไม้ไผ่ตงครับผมนี่ปลายหนาๆนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็เป็นปลายเม็ดแตงนะครับ หนักปลายหน่อยนะครับ ลงแล็คเกอร์หนึ่งรอบนะครับผม สี่ชั้นครับ จำนวนใบนี้ไม่ได้คำนวณนะครับ คือเอาแกนกลางเป็นหลักใส่ชุดชั้นแรกก็ห้าใบก็ได้หกใบก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความถี่ของเสียงนะครับ ยาว 38 39 ประมาณนี้แหละ เสียงถี่มาก ก็จะประมาณนี้ สวยๆเลย แกนกลางไม่สุดตามสูตรนะครับ ประมาณ 2 เซนหรือเซนครึ่ง ใบน่าจะประมาณ 2-3 มิลโดยประมาณ โอเค ก็จะประมาณนี้